พบกับครูน้อย วิชาคณิตศาสตร์ อี พี สิบสาม เรื่อง โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรและเซนติเมตร สาระการเรียนรู้ การแสดงวิธีทำและการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรและเซนติเมตร ต้องเริ่มจากการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา การแก้ปัญหา โดยเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ แสดงวิธีทำเป็นลำดับขั้นตอน พร้อมทั้งตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง หาคำตอบจากโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรและเซนติเมตร พร้อมทั้งตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบได้ สอง วิเคราะห์โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรและเซนติเมตรที่กำหนดให้ได้ สาม เขียนแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรและเซนติเมตร ที่กำหนดให้ได้ สี่ รับผิดชอบต่อภาระงานที่ได้รับมอบหมาย เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เด็กๆอ่านโจทย์ตามคุณครูเลยนะคะ ประตูสูง หนึ่งเมตรเก้าสิบเซนติเมตร หน้าต่างเตี้ยกว่าประตู หกสิบเซนติเมตร หน้าต่างสูงกี่เมตร กี่เซนติเมตร เมื่อเด็กๆนะคะ อ่านโจทย์แล้วมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ ประตูสูง หนึ่งเมตรเก้าสิบเซนติเมตร และหน้าต่างเตี้ยกว่าประตู หกสิบเซนติเมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือหน้าต่างสูงกี่เมตร กี่เซนติเมตร เมื่อเด็กๆวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้ว เรามาวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะ แผนภาพแรกแสดงความสูงของประตู แผนภาพที่สองแสดงความสูงของหน้าต่าง ซึ่งเมื่อนักเรียนเปรียบเทียบแล้วนะคะ หน้าต่างเตี้ยกว่าประตู ประตูสูงกว่าหน้าต่างนะคะ ประตูสูงอยู่ที่ หนึ่งเมตรเก้าสิบเซนติเมตร เราไม่ทราบนะคะว่าหน้าต่างเนี่ยสูงเท่าใด แต่โจทย์บอกว่า หน้าต่างนะคะ เตี้ยกว่าประตูอยู่ หกสิบเซนติเมตร ดังนั้นนะคะ เด็กๆต้องใช้วิธีการใดคะ ถึงจะหาคำตอบ ในข้อนี้ได้ ถูกต้องค่ะ ใช้วิธีการลบนะคะ ดังนั้นเรามาหาคำตอบกันต่อนะคะ ขั้นตอนที่สาม การแก้ปัญหา เด็กๆมาแสดงวิธีทำนะคะ ประตูสูง หนึ่งเมตรเก้าสิบเซนติเมตร หน้าต่างเตี้ยกว่าประตู หกสิบเซนติเมตร เราใช้วิธีการลบนะคะ ลบในหน่วยหลักหน่วยเซนติเมตร และลบที่หน่วยเมตร ดังนั้นนะคะ หน้าต่างสูง หนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตร เมื่อเด็กๆนะคะ หาคำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกันนะคะ เนื่องจาก หนึ่งเมตรเก้าสิบเซนติเมตร เกือบเท่ากับ สองเมตร และ หกสิบเซนติเมตร น้อยกว่า หนึ่งเมตร เมื่อนำมาลบกันผลลบที่ได้ควรมากกว่า หนึ่งเมตร ดังนั้น หนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตร จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล มาฝึกทำข้อต่อไปนะคะ อ่านโจทย์ไปพร้อมกันเลยนะคะ สินีมีเชือกเส้นหนึ่งยาวสามเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ใช้ผูกของไปสองเมตรแปดสิบเซนติเมตร สินีเหลือเชือกยาวกี่เมตรกี่เซนติเมตร เด็กๆมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ สินีมีเชือกเส้นหนึ่งยาวสามเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ใช้ผูกของไปสองเมตรสามสิบเซนติเมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือสินีเหลือเชือกยาวกี่เมตรกี่เซนติเมตร เมื่อเด็กๆวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วมาวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะ แผนภาพบาร์โมเดลแสดงความยาวของเชือกยาวสามเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร นำไปผูกของสองเมตรแปดสิบเซนติเมตร โจทย์ถาม เหลือเชือกยาวกี่เมตร ดังนั้นนะคะจากภาพเด็กๆใช้วิธีใดในการหาคำตอบคะ ถูกค่ะ เราจะใช้วิธีการลบในการหาคำตอบ ดังนั้นเรามาหาคำตอบกันต่อนะคะ ขั้นตอนที่สาม การแก้โจทย์ปัญหา มาแสดงวิธีทำกันนะคะ สินีมีเชือกเส้นหนึ่งยาวสามเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ใช้ผูกของไปสองเมตรแปดสิบเซนติเมตร สินีเหลือเชือกยาวกี่เมตรกี่เซนติเมตร ดังนั้นเราจะใช้วิธีการลบในการหาคำตอบกันนะคะ โดยไปที่ช่องหน่วยเซนติเมตรนะคะ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ลบแปดสิบเซนติเมตร ค่ะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ซึ่งลบไม่ได้ เราต้องทำการยืมนะคะ หน่วยเมตร มาหนึ่งเมตร ก็จะมีความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร และช่องหน่วยเมตรนะคะ ถูกยืมไปก็จะเหลืออยู่ที่สองเมตร เรามาทำการหาคำตอบหน่วยเซนติเมตรกันก่อนนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าลบแปดสิบนะคะ เท่ากับเก้าสิบห้า และไปที่ช่องหน่วยเมตรนะคะ สองลบสอง เท่ากับศูนย์ ดังนั้นนะคะ สินีเหลือเชือกยาว เก้าสิบห้า เซนติเมตร ขั้นตอนที่สี่ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เนื่องจาก สามเมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เกือบเท่ากับ สี่ เมตร เมื่อนำมาลบกับ สองเมตรแปดสิบ เซนติเมตร ผลลบที่ได้ควรน้อยกว่า หนึ่ง เมตร ดังนั้น เก้าสิบห้า เซนติเมตร จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การแสดงวิธีทำและการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรและเซนติเมตรนั้น ต้องเริ่มวิเคราะห์โจทย์ปัญหา การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา การแก้ปัญหาโดยเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ และแสดงวิธีทำเป็นลำดับขั้นตอน พร้อมทั้งตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ถ่ายภาระงานส่งครูในห้องเรียนออนไลน์ รายละเอียดการให้คะแนนมีดังนี้นะคะ คะแนนการเข้าเรียน สอง คะแนนการส่งภาระงาน สาม คะแนนความถูกต้องของคำตอบ สี่ คะแนนลายมือ ประกอบไปด้วยการเขียนตัวอักษร การเขียนตัวเลขไทย ตัวเลขฮินดูอาราบิก เด็กๆมาตรวจคำตอบในแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสิบหกกันนะคะ จากโจทย์ พี่ชายซื้อเหล็กหนึ่งเส้นยาวสองเมตรสามสิบเซนติเมตร ตัดไปใช้หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร พี่ชายจะเหลือเหล็กยาวเท่าไหร่ ขั้นตอนที่หนึ่งมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากัน สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ พี่ชายซื้อเหล็กหนึ่งเส้นยาวสองเมตรสามสิบเซนติเมตร และตัดไปใช้หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือ พี่ชายจะเหลือเหล็กยาวเท่าไหร่ เมื่อวิเคราะห์โจทย์แล้วมาวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะ แผนภาพแรกแสดงความยาวของเหล็กยาวสองเมตรสามสิบเซนติเมตร แผนภาพที่สองแสดงความยาวที่ตัดเหล็กใช้ไปคือหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร จากภาพนะคะ เราจะมาหาว่าเหลือเหล็กยาวเท่าใด ดังนั้นนะคะ ข้อนี้เราจะใช้วิธีการลบเป็นการหาคำตอบ เด็กๆมาดูวิธีการลบกันนะคะ เขียนแสดงวิธีทำดังนี้ บรรทัดแรกเขียนเหล็กหนึ่งเส้นยาวสองเมตรสามสิบเซนติเมตร ตัดไปใช้หนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตร พี่ชายจะเหลือเหล็กยาวเท่าใด เด็กๆมาทำการลบโดยเริ่มจากหน่วยเซนติเมตรก่อนนะคะสามสิบลบหกสิบซึ่งลบไม่ได้ สามสิบ น้อยกว่านะคะ จึงต้องไปยืมนะคะ หน่วยเมตรมาหนึ่งเมตร ก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตร ลบหกสิบเซนติเมตร เท่ากับเจ็ดสิบเซนติเมตร ไปที่ช่องหน่วยเมตรนะคะหนึ่งลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ ดังนั้นพี่ชายจะเหลือเหล็กยาวเจ็ดสิบเซนติเมตร ขั้นตอนที่สี่ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เนื่องจากหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตร เกือบเท่ากับสองเมตร เมื่อนำไปลบออกจากสองเมตรสามสิบเซนติเมตร ผลลบที่ได้ควรน้อยกว่าหนึ่งเมตร ดังนั้นเจ็ดสิบเซนติเมตร จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เมื่อเด็กๆนะคะ ตรวจสอบคำตอบแล้วมีตรงจุดใดนะคะที่ผิด เด็กๆสามารถแก้ไขและทบทวนนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ